ไง
จ้า
พ่อใหญ่กันเลยลูกที่ตีกับผีบาดนี้เลยหูเมียก่อน
เอา ตีว่าจังใดบัดนี้
ที่ตีกับผีเองวะเลยหูเมียก่อน
จ้า บัดนี้พ่อใหญ่ตีเป็นเลขตัวใดบัดนี้
คิดว่ามัน509ว่ะในใจ
509อ๋อผีนี่เป็นผู้ชายบ่ค่ะ
ผีเป็นผู้ชายไหม
แต่ว่าพ่อใหญ่ศูนย์ให้ผี
เออ
ได้ตีกันบ่บัดนี้
บ่ท่านตีเลยหูเมียก่อน
เลยหูเมียก่อนแต่ว่าพ่อใหญ่ตีเป็นเลขเลยเนาะเอา
เออว่ามันฝันตัวเลยวะ เออ
คือตีง่ายตีได้เลย
ตีง่ายตัวตายก็เป็นศูนย์พ่อใหญ่ก็เป็นเก้าผู้เฒ่า
อ๋อเก้าลอน อัน
ยืนที่ไปเตะกิ้งล้อของที่แม่
ตา
กิ้งล้อผีผีก็ยืนอยู่ซื่อเลือสิตีกันแม่
ตา
ห่วยวะฝันตัวดีวะ กับพี่เท่านั้นล่ะวัน
อ๋อ อ๋อ
เลขมีศูนย์แท้ ถูติดเลย
พ่อใหญ่ อ๋อพ่อใหญ่คิดว่ามีศูนย์บนบ่ค่ะ
ศูนย์บน
อ๋อ
เลข3ตัว509เลย
โอ้ให้สามตัวแล้วพ่อใหญ่แต่เก่าพ่อใหญ่ฤทธิพ่อใหญ่เคยฝันจังซี่แล้วตีเป็นเลขถูกบ่คะ
ถือกอยู่ดิล่ะ
สามตัวเลยจังซี่บ่ค่ะ
เออยังที่เคยถือกหลายเทียอยู่
อ๋อถือเลขสามตัวป๊าดพ่อใหญ่คนถือเลขสามตัวนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเด้อเนาะ เลขสามตัวถือยากยากแต่หลานก็บ่ค่อยถือเด้
ที่
จ้าหลานนี่ก็บ่ค่อยถือแต่ว่าหังมักในตัวเลขแล้วก็มักมาทำบุญแล้วก็เลยมาเฮ็ดข่าวซื่อๆให้เป็นแค่แนวทางเนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ว่าพ่อใหญ่ วางงวดนี้ตีเป็นจังซี่แม่นบ่
ตีว่าเป็นจังซั่นล่ะลูก พอว่า
509แต่ละทีพ่อใหญ่ส่วนมากถือเลขนี่ฝันเอา เลขสามตัวนี่ส่วนมากพ่อใหญ่ฝันเอาแม่นบ่ค่ะ
ฝันเราล่ะ
ค่ะ
หางเตี้ยก็ถือง่ายๆเลยดิ
อ๋อตีง่ายๆก็ถือง่ายๆแม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็เว้าเป็นแค่แนวทางเนาะพ่อใหญ่เนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แต่ว่า ลูกมาจากบ้านไหน
มาแต่อำเภอพิบูลรักษ์นี่แหละค่ะ
พี่
หนูก็อยู่ในอำเภอนี่แหละ
อ๋อก็บ้านเดียวกันละพ่อใหญ่ก็อยู่หั่นละ
จ้า ความเป็นจริงน่ะหนูเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์หนูมาเช่าบ้านอยู่นี่หนูมาเฮ็ด YouTube ไหมคะเฮ็ด YouTube เกี่ยวกับตัวเลขนี่
อืม
หนูมักเลข <laughs> หนูมักเลขหนูก็เลยมากันมาแล้วเราก็ต้องแบ่งปันคนอื่นนำแหมเราจั่งได้บุญ
มาจากคนล่ะ
มาสองคนกับลูกสาวค่ะ
โอ้ มาเช่าบ้านอยู่บ้านแดงละติ
เพิ่น จ้าชาวบ้านอยู่ในอำเภอ พิบูลอยู่บ้านแดง อ๋อวันนี้พ่อใหญ่ว่าศูนย์มาบนแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ตีง่ายๆเลยบางครั้งมันก็เข้าเป้งเลยแม่นบ่
บางครั้งมันก็เขา
อ๋อ
คิดว่ามันสิเขาอยู่ดิ
บ่
ที่แน่ๆนี่
จ้า
0990นี่ละเลขบน
จ้า
มันสิมาแบบนี้ เนื้อ50ก็บอกว่าถือใช้บน
อ๋อ
กับมัน 50แม่นบ่
วันว่าหัน จ้า
เขาก็ตี09แล้ว90อีกบนบวกล่างนะ
จ้า งวดที่
อันนี้ก็50กับบนบวกล่างคือกันนะ
จ้า
มันเข้ากันแล้วเรียก
งวดที่แล้ว05มันออกล่าง
เออ
แต่ว่าก็มีคนฝันแต่เห็นแนวเก่าๆมันสิเอาเลขเก่าเลขงวดที่ผ่านมาออกที่ว่าเอาขึ้นเทิงหรือจังใดหนูก็ว่ามันตีได้หลายอย่างเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม ตีได้หลายอย่าง
แต่ว่าส่วนมากพ่อใหญ่ฝันถือเลข3ตัวกับฝันหน่อยๆจังซี่แม่นบ่ค่ะ
ฝันหน่อยๆที่
ฝันหน่อยๆอ๋อถือเลย
เที่ยก็ถือรถดิ
แต่ว่าพ่อใหญ่เป็นคนซื้อเลขหลายบ่
หลาย
บ่ถือหลายบ่ส่วนมาก
มันบ่ถือหลาย
แต่ว่าถือเรื่อยอยู่แม่นบ่คะ3ตัวนี่
เออหยอดเรื่อยอยู่ตะกี้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ มันก็หัวก็ที่มีโศกสองเที่ยนี่แหละ
จ้ะ จ้ะหัวแต่ถือมา2 งวด
มองกุแท้นี่แหละ
จ้ะ
แต่ว่าต่อไปคักนี่
จ้ะ
เรียกที่เขาพรรษานี่มันสิคัก
อ๋อปู่ตาทิพย์เฮานี่นะคะ
อย่าหนีไปใช้เด้ออยากรวย
<laughs> ก็ว่าไปไสล่ะหลานก็อยู่นี่ล่ะค่ะ
เออ สิพารวย
อ๋อปู่พ่อใหญ่สิพารวยนะคะ
ปู่เพิ่นสิพารวย
อ๋อปู่เพิ่นสิพารวยพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ก็สิมาเอาน้ำเพิ่น
จ้ะ
มาทำบุญน้ำเพิ่น
มันมีอิหยังให้พ่อใหญ่มั่นใจขนาดนั้นคะ
มั่นใจกับเพิ่นเลย
อ๋อพ่อใหญ่มานั่งไหว้พ่อใหญ่ก็มี จิตสัมผัสได้ว่าเพิ่นสิพาเฮารวยแม่นบ่คะ
เพิ่นพาเฮารวย
จ้า
ต่อไป
จ้า
บัดนี้เรียกเขาพรรษายังสิขังยังสิคัก
จ้า
ยังสิถือ เลี้ยงงวดเลี้ยงงวดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็สิถือเริ่มถือ
จ้า
วันนี้เพิ่นก็สิเริ่มถือพี่
อ๋อวันนี้พ่อใหญ่
เพราะว่าเพิ่นต้องการ
อ๋อเพิ่นสิสร้าง
ที่สร้างวัดล้อมกำแพงวัดนะอ้อมวัดป่านี่
อ๋อเพิ่นสิล้อมกำแพงแม่นบ่คะ
เพิ่นต้องการเงินนะ
จ้า แต่ว่า
กันเนาะ
ตามพ่อใหญ่มานั่งสัมผัสได้ว่าเลขสิเข้าอยู่แม่นบ่งวดนี้
เขามือนี่ล่ะเขางวดนี่ล่ะ
แต่ว่ามื้ออื่นเด้อเนาะพ่อใหญ่เนาะเพิ่นจั่งสิปล่อยเลขเนาะ
มืออื่น
อ๋อมื้ออื่นเพิ่นสิปล่อย
ไปเฮามาเอามาเฮ็ด
ถ้ามาฟังเบิ่งว่าสิคือกันบ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ หลานก็มาเรื่อยๆอยู่มาทุกอาทิตย์
นั่นล่ะมาจอบเบิ่งก่อน
จ้า
มื้ออื่นมื้อเพิ่นให้
จ้า
เพิ่นสิสวดมนต์ ขอจากปู่นี่
แต่ว่ามื้ออื่นมื้อนี้บ่ทันแม่นมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้ก็ฟังเลขพ่อใหญ่ก่อนเนาะพ่อใหญ่ย้ำให้กันนะคะตัวใดก็คือว่าหันแหมพ่อใหญ่เว้าหลานก็ลืมไวๆอ๋อ509เป็นบนเนาะพ่อใหญ่เนาะเราสามารถตัดซื้อล่างนำได้บ่09นี่
509 ได้บนบวกล่าง
อ๋อบนบวกล่าง509 905จังซี่บ่ซื้อกลับไปกลับมา
5005บนบวกล่างบาทนี้0990บนบวกล่าง
จ้า
แค่นั้น เลขพ่อใหญ่
อ๋อบ่ได้เป็น9559นำแม่นบ่
ครับคันมันสามตัวมันก็509นะ
อ๋อจ้ะ
เป็นเลขสามตัว
แต่ว่าพ่อใหญ่มั่นใจเลขวันนี้มีศูนย์
ศูนย์
ศูนย์อยู่บนแท้แม่นบ่
คนตายดิ
อ๋อคนตาย
ไปไป
<laughs> รถมานะคะรถน้ำแข็งมา ว่าก็เป็นแค่แนวทางเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด แต่ว่าหมู่บ้านนี่หนูไป วัดพระแท่นมีผู้หนึ่งมาเหมาลอตเตอรี่09เอาหมดเลยอยู่ในแผงน่ะ
นั่น
เพิ่
09
นว่าเอาหมดเลยที่ว่า90บ่เอาเพิ่นมั่นใจ09คนขายก็จนงงไหม
เออ
เพิ่นว่าเอ้าคือเอาแต่09เพิ่นว่าซื้อโลดผู้ใดอยากถือ
มันเลขเขาพ่อใหญ่
ผู้ใดอยากถือซื้อโลด09เพิ่นว่าเพิ่นเอาหมดแผงเลยแต่ว่า90บ่เอาเอาแต่09หนูก็งงคือกันเพิ่นคือเอาจังซั่น
อืม มันเขาเรียกพ่อใหญ่ตัว เขาความฝันเรียกพ่อใหญ่แล้วเนาะ
คันพ่อใหญ่ไปเห็นพ่อใหญ่ก็สิว่าเอ้า <laughs> คือมักตัวเดียวกันก็สิ ว่าอยู่แต่ว่าหลานเห็นหลานก็
นี่ 50นี่ตัวหนึง
งงๆอยู่ว่าเอ้าเพิ่นคือเอาแต่เลข09 90เพิ่นบ่เอาแหม คนขายก็งงคือกัน
อืม
ว่าเพิ่นคือเอาแต่เลข09 90บ่เอาบ่รู้ว่าเลขมาแต่ไสถามเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นว่าอยากถือเอาโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
<laughs> เพิ่นก็พากันซื้ออยู่แต่ว่าคนนั้นเพิ่นเอาเหมาหมดเลย พ่อใหญ่เราก็ย้ำให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
พ่อใหญ่เราก็ย้ำให้แล้วนะคะว่าเลข3ตัว509เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะงวดวันที่16
อืม
เมษายน 2564ใส่จิตวิทยาในการฟังในการชมนะคะชอบก็จัดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะก็เป็น เบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้ค่ะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ